ไม่รู้ปันปันปลือรักตีกับชีวิตครู ตื่นเช้ามาแทนที่จะเจอเรื่องดีๆต้องกลับเจอเรื่องไอ้ที่มันหย่องแหย่งจ้องแจ้งในหัวใจแล้วเธอว่าเช้านี้ คือบันปันดีลูกครูไป กินกาแฟ ที่ร้านน้ำชาแถวแถวเรือนนี่แหละลูกเพราะครูกะว่าจะไปงับเดทถึงเรื่องเพื่อนและเงามาพูดคุยกับพวกเธอไง แต่ว่ามันต้องเจอเรื่องเธอว่า คือปันนี้ลูกประกูสั่งกาแฟ แล้วก็พอดีว่าที่ร้านก็มีขนมพื้นบ้านด้วย เป็นขนมพื้นบ้านประเภทเอ่อกระดมกระดมกล็อกลูกกระดมกล็อกก็แควกใบๆเลยนะเธอว่าก็แควกขนมกล็อกใบๆเลยครูก็ว่าเห็นว่าอากาศมันเย็นๆกลนๆนี้ก็กินขนมกล็อกร้อนๆเนี่ยมันชื่นคอทักทีลูกนะแต่ว่าพอไปถึงเนี่ยพอสั่งขนมครกมาเสร็จแล้วเจ้าของร้านก็ก็งอมาเสิร์ฟ พอมาเสิร์ฟครูก็กะว่าจะกินตั้งร้อนปานนั้นเลยลูกเพราะว่ามันจะได้โล่งคอ แต่แทนที่มันจะลงคอไม่ใช่ลูกมันไปติดอยู่บนเหงือกรู้เถอะว่า หนมครกนั้นไปติดเลยอยู่บนเหงือกทีนี้ได้น้ำตาลที่ครูจุ่มมันนะลูกนะแต่ที่มันจะกลืนเข้าไปในพุงมันไม่ลงไปในพุงแต่มันไปลงอยู่ในรูควัน เตอเลย ไปลงอยู่ในรูควันตำปลื้อก็ไม่งอกครูกินน้ำร้อนตามก็ไม่งอกแล้วทีนี้พอลงในรูควันมันเจ็บเลยนะลูกนะมันเจ็บเพราะว่าน้ำตาลมันเป็นของหวานนะลูกครูก็เจ็บควันแล้วเจ็บจี้เจ็บเดี้ยนไปเลยนี่เธอว่าก็เลยตัดสินใจว่าไปหาคุณหมอที่คลินิกเพื่อที่จะรักษาโรคไมเกรนของครู ไม่เกี่ยวกับเจ็บควันนะลูกนะอันนี้ไปไปรักษาไมเกรน ครูก็ไปที่คลินิกคุณหมอทีนี้แต่พอไปถึงคลินิกตัวว่าคิวยาวเป็นย่านเลยนี่ เป็นย่านไปเลยคิวยาวคนเจ็กเจ็กเบ็ดตัวว่า คนกะละกะลุยแล้วทีนี้ครูไม่ที่ตำปลือก็จำเป็นต้องหยิบบัตรคิว พอกล้าวคิวอยู่จักปัก ไม่ใช่ปักเงียดนะลูกนะปักเติบเลยแหละ พอเข้าคิวเออเข้าคิวได้จักเปิบปักเติบเติบแล้วทีนี้มันบีไอ้บ่าวหนูไม่รู้มาแต่หน่อยตัว มาถึงก็จ่วยมือครูเลยจ่วยมือครูให้ยกขึ้นเลยครูก็ไม่รู้จักว่ามันคือใครครูก็เลยผลักงอกมันไปเลย กูผลักงอกมันออกไปเลย เพราะว่ามันจะมาแทงคิวครูใช่ไหมครูกล้าวอยู่ตั้งนานรู้ตัวว่าแต่มันจะจะมาแทงคิวมันก็ทีนี้พอมันยกขึ้นได้นะลูกนะมันดึงครูมือเออดึงครูมือวะดึงมือครูแล้ว มันดึงมือครูก็ออกไปแล้วแต่ว่าครูก็ไม่ไปกับมันทีนี้เจ้าหน้าที่ในคลินิกก็ตกใจเลยลูกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็เล่นมาจากข้างในกล้องตรวจนะลูกมาถึงช่วยง่ามครูกับไอ้บ่าวหนูก็บอกว่าอย่ารบกันอย่ารบกันจะรบกันทำไมรบกันเรื่องไรครูว่าบ่าวหนูมันแทงคิว เขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่คลินิกบอกว่าก็ไม่ได้มาแทงคิวหรอกครูก็คุณเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าอะไรปะเนี้ยครูว่าคุณเป็นใครมาจากไหนเจ้าหน้าที่คุณเป็นใครจากไหนคุณเป็นอะไรกับมันเหรอทำไมต้องปกป้องมันด้วยมันจะมาแทงคิวครู มันเป็นใครทำไมคุณต้องปกป้อง เจ้าหน้าที่คลินิกก็เลยบอกว่าเออเขาเป็นคุณหมอ ก็แล้วหมอก็มาดึงมือเพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าถึงคิวครูแล้ว บัตรสีแปลบครูผลักออกหมอล้มไปเลย